สวัสดีค่ะ ป้าแบมทัวร์กินเที่ยว วันนี้ลุงทองสุขพากิน ฟ้าใสหมูกระทะนะคะ นำหน้าไปหาโต๊ะแล้วจ้า คนเยอะมากเลยนะคะ ของกินเพียบเลยนะคะ แบ่งเป็นสองราคานะคะ ก็จะมีชั้นล่างกับชั้นบน ชั้นบนก็จะเป็นซีฟู้ดนะคะ อาหารหลากหลายมากเลยนะคะ ทะเลนะคะ เริ่มต้นที่ 329 นะคะ ส่วนชั้นล่างก็จะเป็น 199 นะคะ น้ำต่างหากนะคะ แต่ 329 นี้รวมน้ำนะคะ ค่าเตาย่างก็ 39 บาท เตาปิ้งย่างนะคะ เตาปิ้งย่างก็เพิ่มไปอีกนะคะ ของเขาดีจริงๆ นะคะ กุ้งตัวโตๆ มีหลากหลายให้เลือกนะคะ ทานที่นี่ก็คุ้มจริงๆ นะคะ ไปสองสามครั้งแล้วนะคะ ก็ออปชั่นเขาดีมากเลยนะคะ กุ้งสี่ห้าตัวเต็มจานเต็มจานเลยนะคะ ฝ่ามือเลยนะคะ ตัวหนึ่งนะคะ ตัวใหญ่มากนะคะ ลองมาชิมกันดูนะคะ ลองมาทานกันดูนะคะ เนี่ยนะคะ ห้าตัวเต็มจานเลยจ้า มีที่ลวกให้ด้วยนะคะ ลวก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 ไปนะคะ ลวกไปเสร็จเอาไปย่างหอมๆ ต่อนะคะ สี่ห้าตัวก็เต็มจานแล้วนะคะ ก็โอเคนะคะ ซื้อเขาก็โลละ 300-400 นะคะ เอาไปย่างต่อ ไฟแรงมากเลยนะคะ มาใหม่เอามาเตามาใหม่ ไฟแรงแรงนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ น้ำจิ้มมีปรุงเอง แล้วก็เขาน้ำจิ้มซีฟู้ดปรุงให้ด้วยนะคะ แล้วแต่จะชอบนะคะ ชอบแบบไหนก็ทานแบบนั้นเลยจ้า หัวนี่ไข่เต็มเลยนะคะ มันๆ นะคะ อร่อยมากนะคะ งานนี้อยากกินของหวานนะคะ จัดไปค่ะ จัดของหวานก่อนของคาวนะคะ ป้าแบมชอบ นี่อร่อยมากเลยนะคะเนี่ย ที่วางบนนี้อร่อยทุกอย่างเลยนะคะ เลือกสรรมาให้ชิมนะคะ ย่างกุ้งหอมๆ นะคะ ลวกแล้วก็มาย่างลนไฟนิดนึงนะคะ หอมมากเลยนะคะ เนี่ยนะคะ ย่างกุ้งให้ลุงทานนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ ลุงก็จะกินปู ปูตัวโตมากเลยนะ หนึ่งตัวนี่เต็มเตาเลยนะคะ ตัวใหญ่มากเลยนะคะ ลุงจะกินหอยนางรมทรงเครื่องนะคะ จัดไปนะคะ คำโตๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามป้าแบมทัวร์กินเที่ยวนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามนะคะ ขอให้คลิปปังๆ ทุกคนเฮงๆ รวยๆ ค่ะ นี่นะคะ อร่อย บ๊ายบาย